ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ดัดผมนะครับครับเก็บความรู้นะครับเทคนิคของงานม้วน <coughs> หรืองานลักษณะของงานดัดนะครับ ในกึ่งของสไลด์ทรงฟาร่านะครับอ๊อดใช้หลอดลอนหรือกึ่งลักษณะของไซส์ใหญ่นะครับ ความหมายก็คือเป็น big ที่ลักษณะของ roller หรือเป็นลักษณะของลอน ตรงนี้ทำให้ลักษณะของขอดลายแนวก็เป็นกึ่งของสปริงนะครับ หรือเป็นลักษณะของความสวยงาม ครับเทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานลักษณะของงาน permanent ที่อ๊อดดัด อ๊อดใช้เป็นลักษณะของ soft milk นะครับ หรือเป็นกึ่งของ soft perm ความหมายก็คือปลายลายแชแนวที่เราม้วน หรือการใช้เป็นน้ำนมดัด อันนี้จะทำให้ขอบลายแชแนวหรือเส้นผมก็ออก <coughs> มาลักษณะของความผิวหวานนะครับ เก็บความรู้นะครับหรือเทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้อีกนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok นะครับเพียงท่านแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง TikTok ศึกษาพัฒนานะครับหรือได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของสายเคมีออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสออสจบจากยีนลุยนะครับดีฟอร์ดดิสปารีสตลอดจนถึงอเล็กซองนะครับเดสปารีสหรือเป็นลอรีโอเดสปารีสออสเอาเทคนิคการทำงานในลักษณะของสายคริสเตียนหรือสายเคมีมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพรเนี่ยแชร์ไปประมาณ 1,800 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,800 กว่าตอน ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานคราบผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบในแขนงกึ่งของเสริมสวยที่ออสแผนได้แชร์ไปทางช่อง YouTube ศึกษาพัฒนานะครับ หรือเรียนรู้ได้กันทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาหรือเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับ มาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขาโอเพนนะครับ หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามาคอนเทนต์หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพ มีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถคอนเทนต์หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว จะกล่าวคำว่าสวัสดี เราจะพบกันหรือจะเจอกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ จบงานแล้วเดี๋ยวมาดูเทคนิคของงานเซตหรืองานจัดทรงในกึ่งของงานสไลด์ หรือการไล่ลักษณะของทรงฟาร่านะครับ ครับวันนี้ออสและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่ อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวเปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับ ศึกษานะครับหรือพัฒนานะครับ หรือแนวทางต่างๆกันได้นะครับ ส่วนงานดัดเจนนะครับ ปล่อยลายแชร์แนวหรือหลอดหรือกึ่งของการม้วนคูลิ่งออกมาลักษณะของความสวยงาม เสร็จแล้วออสมาใช้เป็นน้ำยาดัดนะครับ หรือเป็นสล็อปเพิร์มหรือลักษณะของการเก็บ หรือการไล่ลักษณะของหลอดหลอนที่เราใช้น้ำยาหลอดทีละหลอนนะครับพลิกนะครับด้านในด้านนอกให้เขามีความกลมกลืน หรือกึ่ง <coughs> ลักษณะของความสวยงาม ครับเทคนิคตรงนี้เจอกันใหม่นะครับ